โกโก้ เต้าโก้น้อย โกโก้นี่เป็นแม่แมวของบ้านเลยนะคะ ปีนี้น้องย่างจะเข้าอายุ3 ปีแล้วค่ะ อีกแค่7 เดือน นะโก้นะ 7 เดือนเองก็จะถึงวันเกิดโก้แล้ว ตัวที่นอนอยู่ในมุ้งนะคะ ตัวสีดำก็คือ น้องซุกี้ค่ะ ส่วนตัวสีขาวนะคะ ก็น้องกีวีนะคะ แต่ว่า น้อง รุ่นนี้ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าน้องไปอยู่ไหน น้องสับปะรดอะค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปตามหาน้องกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปตามหาน้องเรามาดูพี่ส้มกันก่อนค่ะ พี่ส้มก็เป็นลูกแม่โก้เหมือนกันนะคะ อายุยังไม่1 ปีเลย อ้าว สับปะรดก็มานอนกับพี่ส้มด้วย นอนตัวกลมเลย ยังไม่1 ปีตัวใหญ่กว่าแม่โก้แล้วพี่ส้ม คะ แต่ว่าพี่ส้มเป็นตัวผู้นะคะ น้องน้ำเป็นตัวเมียหมด ตัวผู้ตัวเดียวนะคะหมา เอ้ยแมว <laughs> ขอโทษส้ม พี่ขอโทษ <laughs> พี่ส้มเป็นแมวตัวผู้ตัวเดียวนะคะ นอกนั้นก็เป็นแมวตัวเมียนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็หาแมวเราเจอทุกตัวแล้วนะคะ แล้วก็มา ให้อาหารน้องกันเลยค่ะ แต่ว่าเมื่อเช้าน้องกินไปแล้วนะคะ แต่ว่า แบบยังไงอะ น้องอาจจะหิวอะค่ะ เพราะว่า เวลาที่น้องกินหัวอาหารนะมันจะแบบ เราแบ่งเวลาไว้แล้วนะคะ แล้วเราลองมาดูปฏิกิริยาตอนที่จะได้กินหัวอาหารกันค่ะ แค่เดินมาน้องก็รู้แล้วนะคะว่าจะให้หัวอาหาร เดินมาแล้วอีกหนึ่ง มาแล้วสอง พี่ส้มน่ารักไม่ไหว <laughs> หน้าหวานมากเลยอะ เป็นแมวตัวผู้ที่หน้าหวานมาก สุกี้ สับปะรด อีกสองตัวยังไม่ลุกมาเลย แม่โก้ยังไม่ลุก นี่ไง กีวี กีวีนอนอยู่ด้านใน <laughs> แม่โก้มาแล้ว หัวอาหารก็เหลือน้อยแล้วนะคะ เราต้องไปซื้อมาให้ใหม่อีก อาหารก็จะเป็นแบบยังไงอะ ก็คือเราจะซื้อมาทีละกิโลกิโลนะคะ เพราะว่า ยังไงอะ ที่ร้านเขาไม่ค่อยมีแบบถุงอะค่ะ แบบถุงใหญ่ๆอะค่ะ หัวอาหารก็ขึ้นต้นอยู่ที่ 40 ขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ เราเลือกเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันเหลือน้อยแล้ว นี่ แบบสามสีอะค่ะ แบบนี้ โอเค แล้วก็จะมาให้หัวอาหารน้องแมวกันเลยนะคะ สักครู่ค่ะ โอ้ เอาก่อน เอาก่อนลูก โอเค ตรงนี้หรือเปล่าอ่ะ ขอมาดูก่อน โอเค ตรงนะคะ มาลูกมา สับปะรดมานี่นะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว แป๊บนึง โอ้ย อ่ะลูกอ่ะ นี่ลูก ก็เหลือน้อยแล้วก็ให้เลยนะคะ 40 บาทนะคะ ก็ยังไงอ่ะ ก็แบบ มันจะเป็นแบบยังไงอ่ะ แบบถุงเล็กๆอะค่ะประมาณเหมือนถุงใส่แกงถุงละ30 บาทอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือน้องก็กินนานอยู่นะคะ ถุงหนึ่งก็คือใส่เต็มอันนี้ ก็คือเหลืออีกครึ่งนึงเลยค่ะ ใช้ได้กินประมาณแบบ2 อาทิตย์นะคะ โอ้ สักครู่นะคะ พี่ขอเปลี่ยนฝั่งได้ไหมอ่ะ กล้องมันจะได้เห็น ขอเป็นฝั่งนะ อย่าไปแย่งลูกโก้ได้กินเท่ากันลูก ชึบ พี่ส้มขยับหน่อยได้ไหมอ่ะ อันนี้ของส้ม ขยับหน่อยได้ไหม ฮะ พี่ใหญ่สับปะรดมากินด้วยกันลูกกินด้วยกัน นี่นะคะน้องก็กินจะหมดแล้วนะคะ <laughs> เลียปากเลย นี่นะคะเราจะมาแนะนำแมวเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าบางตัวอาจจะไม่ได้แนะนำนะคะ ตัวนี้คือ แม่โก้นะคะ ตัวนี้คือแม่โก้ แม่โก้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นน้องเล็กเลยนะคะ น้องซุกี้ค่ะ เป็นตัวเมียนะคะ ซุกี้เป็นตัวเมีย ตัวนี้แม่โก้ ตัวนี้ซุกี้นะคะ ตัวสีดำซุกี้ จ้ะ น้องซุกี้เป็นน้องเล็กของพวกเราเลยค่ะ ซุกี้เงยหน้าหน่อย โอเค นี่นะคะ น้องซุกี้แล้วก็แนะนำไปแล้วนะคะ เรามาดูตัวที่สองกันเลยค่ะ ต่อด้วยพี่รองนะคะ พี่รองเป็นพี่ ตัวรองนะคะ นี่ค่ะพี่รอง พี่รองชื่อกีวีนะคะ เป็นเพศเมียเหมือนกันค่ะ ตัวอ้วนปุ๊กปิ๊กมากเลยอ่ะเด็กๆ เฮ้ยทำไมมุมนี้น้องดูขนฟูจัง เมียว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  อุ้ยน่ารัก พี่รองน่ารักไม่ไหว ที่จริงน่ารักทุกตัวเลยนะ แต่ว่า พวกน้องจะนั่งแบบนี้เฉพาะเวลาง่วงเท่านั้นนะคะ น่ารัก พี่รองน่ารักไม่ไหวเลย กีวี แล้วก็แนะนำแม่โก้ แล้วก็ น้องซุกี้ แล้วก็น้องกีวีไปแล้วนะคะ เหลือ พี่สับปะรดกับพี่ส้มนะคะ พี่ส้ม โตแล้ว แต่ว่ายังเหมือน เบบีน้อยมากเลย แต่ว่าน้องน่ารักนะคะ น้องน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ โอเค ก่อนหน้านี้ก็จะมาเก็บชามอาหารของน้องๆก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปแนะนำน้องแมวอีก2ตัวนะคะ แล้วก็มีน้องหมาอีก2ตัวนะคะ มีน้องวัวอีก2ตัว แต่ว่า แล้วก็มีไก่พันไข่นะคะ แล้วก็เป็ดเหลือ1ตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเก็บไข่ไก่ให้คุณแม่นะคะ ว่าได้กี่ฟอง แต่ว่าตอนนี้ไก่มี5ตัวนะคะ เหลืออยู่5ตัวค่ะ โอเค แล้วก็มาเก็บชามข้าวน้องกันนะคะ หมดแล้ว หมดแล้วลูก โอเค นี่นะคะ นี่ก็คือพี่ใหญ่ของเรา พี่สับปะรดค่ะ สับปะรด สับปะรด เจี๊ยบเจี๊ยบ นี่น่ารักทุกตัวเลย นี่นะคะ พี่สับปะรดพี่ใหญ่ พี่กีวี พี่รอง กีวีหันหน้ามาหน่อยค่ะ โอเคลูก อันนี้ก็น้องซุกี้ น้องเล็กนะคะ นี่ก็แม่โก้ <laughs> มาแต่ไหนอ่ะ น้องแมวสงสัยกันใหญ่เลย น่ารักไม่ไหว <laughs> เหมือนน้องตุ๊กแกจะเหนื่อยแล้วนะคะ เสียงเบาลงแล้ว อ้าว เสียงหายไปแล้วอ่ะ โอเค น้องแมวเราก็สงสัยอยู่ <laughs> เฮ้ย น้องเมียทำตาโตแล้วน่ารักกันมากเลยอะ อ๋อ พี่ใหญ่เราไปไหนแล้วอะ โอเค แม่ก็ยังจ้องอยู่ <laughs> พี่ลอง กีวี กีวี กีวีจัง โอเค เหลือพี่ส้มนะคะ แมวของเรา โอเค พี่ส้ม พี่ส้มเป็นแมวตัวผู้นะคะ เป็นพี่ใหญ่ของบ้านเลย พี่ส้มก็ชอบมานอนในคอกแมวน้อยนะคะ แต่ว่าก็นอนได้ทุกตัวแหละ ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ นอนได้ทุกตัวเลย แต่ว่าส่วนมากเด็กๆอ่ะ จะไปนอนที่มุ้งนะคะ นอนมุ้งด้วยกัน มุมนี้เหมียวน่ารักมากเลย เหมือนมุมแอบถ่าย โอเค สักครู่นะคะ แล้วก็จะเปิดประตูให้น้องก่อนนะคะ มันจะมีแบบเทปอันนี้นะคะ เนี่ย เทปแบบนี้ให้เราม้วนขึ้นมาไว้นะคะ นี่ หรือว่าจะไม่ม้วนก็ได้ ราคาของน้องที่เราซื้อมาก็จะอยู่ที่ 189 บาทนะคะ นี่ก็คือพี่ส้ม พี่ส้มเป็นเพศผู้ตัวผู้ตัวเดียวของเราเลย น้องเหมียวอะ นี่ก็น้องกิ๊กสับปะรด อันนี้กีวี อันนี้แม่โก้ สักครู่นะคะ ขอฝากกล้องกับพี่ส้มหน่อยค่ะ ได้ใช่ไหม โอ้ ขอฝากกล้องไปกับพี่ส้มก่อนนะคะ สักครู่ค่ะเดี๋ยวมา โอเคค่ะ มาแล้วนะคะ พี่ส้มทำกล้องล้มอ่ะ โอเค ต่อมาก็จะมาหาน้องหมากันนะคะ มีอยู่2ตัวตัวผู้1ตัวเมีย1ค่ะ จิ๊ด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  เฉาก๊วยครับ นี่นะคะ ตัวผู้ตัวเดียวเลยค่ะ น้องอายุยังไม่ครบ1ขวบนะคะ น้องเป็นตัวผู้น้องชื่อเฉาก๊วยนะคะ เฉาก๊วย ซีบีอยู่ไหนอะแต่ว่าน้องหมา น้องแมวที่บ้านเราไม่กัดกันนะคะ น้องหมา น้องแมวที่บ้านเราไม่กัดกัน น้องอยู่ด้วยกันนะคะ ก็คือเราเรียกซีวิตแล้วซีวิตไม่มานะคะ น้องน่าจะไปวิ่งเล่นนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 นาฬิกา 4 นาทีนะคะ ก็4โมงเช้า 4 นาที ก็สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายเร็วพี่สุบ๊ายบายครับ โกโก้บ๊ายบายนะคะทุกคน ถ่ายอีกสักแป๊บดีกว่า โอเค ก็โกโก้โอ้พี่ใหญ่สับปะรดก็บ๊ายบายอีกครั้งนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน